เอามาถึงว่า
มา
เว้ยใส่หลายแล้วพี่วินใส่หลายแล้วพ่อก่อน นี่คืออะไร
ไม่รู้ว่าแตกโอ้ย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 
เฮ้ย เอ๊ะอ่ะ
บอกได้ไหมล่ะนี่คือวิธีอะไร
อย่าแตกใส่มือนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันแตก
นี่คืออะไร
เฮ้ย
นี่คืออะไร เล่นหมาก
เล่นหมากระเบิด เออโอ้ย แตกไม่หยุด
ยัง
หมดยังเนี่ย หมดแล้ว
ดี
เอาใส่อีก เออ เอาใส่เพิ่มอีก อันแตก อันที่แตก โอ้ย
อย่าใส่ที่เราเยอะสิ อืมอืมอืม เออดูมันกระเด็นดูมันกระเด็น ดูมันกระเด็น เว้ไปอยู่ใกล้ๆให้น้องเว้เล่นน้ำได้ไหมล่ะน้องเว้ไป
พี่ว่างแน่ว่างแน่
เว้ไปว่างระเบิดนะ
วางหน่อย วางระเบิดไหมวางมาวาง วางระเบิดไหม
ไม่พี่กลัวให้มันแตกใส่มือน้องเวนอ่ะ
กลัวอะไร
พี่กลัวระเบิดให้มันแตกใส่มือน้องเวนอ่ะ
มันดูมันกระเด็น
แตกไม่หยุดเลย
กระเด็นมาหอดเนี่ย
คลิปเดียวเท่าไหร่ไม่รู้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นั่งเก้าอี้ดีกว่า
ไป ทุกห้องก็นั่งกับกันนั่น
มีบางอันที่ไม่แตก เยอะเลย โอ้คลิปสองนาทีเลย ยังไม่หมดเทหมดเลย เต็มกะละมัง โอ้ แตกหมด โอ้ย
เออ เออเออเออ รู้จักแล้วรู้จักแล้ว แตกไปหมดแล้ว
เอาให้หมดอ่ะ
แตกไปหมดแล้ว
คลิปยาวสามนาที
แม่ของหนูแม่มันเหมือนหนึ่งมา
อ่ะ เอาไป
แหน่ให้น้องเล่นน้ำเอาใส่ทีละอันแหน่ที่กำใส่แหน่
แต่งหมดยังเนี่ยเอ้ย
ไม่เอาไปใส่
แต่งหมดยังดิ
มันแตก
ป๋าดูเมล็ดดิโอ้ย เอาสิไปกลัวทำไม มามา เอามา
จะกลัวอะไรกันว่าเรา
ไปเก็บเอาหน่อย
อยู่บ้านของกรุงเต็มเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแตกใส่มือ โอ้ยแตกใส่มือ โอ้ย
ว้า
แตกใส่มือ ดู มือมีแต่เมล็ด
ว้าวว้าวแตกเลย
หมดยังอ่ะหมดแล้วเหรอ มันมีบางอันแตกไหม แตกหมด โอ้ จบคลิปเพียงเท่านี้